ต้องใช้คนอุ้มอ่ะ
นี่รอยน้ำท่วมครับ รอยน้ำท่วม โอ้โหรอยน้ำท่วมครับรอยน้ำท่วมน้องไม่เลยเป็นรอยน้ำท่วมหน่อย มันท่วมมาจากนู่นเลยนะ จากนู่นแล้วก็ขึ้นมา ตอนน้ำท่วมน้ำท่วมศรีสะเกษตอนนั้นที่ออกข่าว นี่หลังคา รอยน้ำท่วมท่วมหูเลยพวกนี้จับถึงปะ พวกนั้นจับไม่ถึงเลย
ต้องกระโดด
ต้องใช้คนอุ้มอ่ะ
นี่รอยน้ำท่วมครับน้ำท่วมปีที่แล้ว เลยน้ำท่วม โหมีรังต่อด้วย
เฮ้ยระวัง ระวังต่อนะ
ต้องต่อเต็มเลย ต่ออยู่ข้างใน
ทำไมเยอะจังอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ต่อ
ต่อ
ใช่
มีนี้ด้วย
รอยน้ำท่วม โอ้โห อันนี้มาข้างในดิ
ที่มาถ่ายในไว้